เวลาที่เงื่อนปมมันงวดเข้าอ่ะแล้วมันถึงจุดที่มันตอบได้แล้วครูไม่ตอบแต่ครูตัดฉากเลยให้ฉากมันจบแค่เนี้ย แล้วขึ้นฉากใหม่ อย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ครูมักจะใช้นะคะเพื่อที่จะดึงความสนใจสนใจของคนอ่านครูมักจะใช้วิธีนี้เดี๋ยวครูจะเล่าตัวอย่างนะคะจากเรื่อง Man Slayer นักล่ามนุษย์ค่ะของครูเองค่ะก่อนอื่นนะนะครูต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องอ่ะมันเป็นว่ามีนางเอกนางเอกชื่ออรัมพาหรือออนเนี่ยนะ ออนเนี่ยเขาก็ไปเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งซึ่งเป็นแบบว่าคนเหมือนเป็นเงาคนแล้วก็แบบว่ามีความสามารถในการเคลื่อนไหวตัวได้อย่างรวดเร็วเสมือนเป็นปีศาจเวลาที่เจ้าตัวเนี้ยค่ะมันโผล่มามันจะส่งเสียงคล้ายคนเขย่าลูกแซกคุณเคยได้ยินไหมแซกแซกอย่างเงี้ยนะคิดเอาเองนะจินตนาการให้มันน่ากลัวหน่อยเลยนะ <laughs> แล้ว ในในตอนนั้นนะคะถามว่าไอ้ตัวเนี้ยออกมาทำอะไรไอ้ตัวเงาดำเนี่ยนะครูขอเรียกว่า Man Slayer แล้วกัน Man Slayer ชื่อมันก็บอกแล้วมันออกมาล่ามนุษย์ค่ะมันจะจับมันจะล่ามนุษย์เข้าไปอยู่ที่ที่ที่หนึ่งซึ่งออนก็ไม่รู้ว่าที่ไหนทีนี้อยู่มาวันหนึ่งอะนะ ออนเพื่อนของออนอะเขากำลังจะถูก Slayer จับตัวไป แล้วออนเขาก็เลยแบบว่า สู้อ่ะเหมือนกับอารมณ์คนมันจะสู้แล้วเนี่ยว่าสู้กับ Man Slayer แล้วตอนหลังเนี่ยกลายเป็นหายตัวปุ๊บมาโผล่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งถ้ำเนี่ยนะมันเป็นถ้ำที่มีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยแล้วปีศาจเนี่ยกำลังกินโครงกระดูกกินซากศพอยู่แล้วปีศาจก็เห็นออนก็เลยลุมกันมาจะมาจับตัวออนแต่ปรากฏว่า Man Slayer ก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็สู้กับออนนะคะจนกระทั่งออนแพ้แล้วก็ในระหว่างที่ออนตกอยู่ในวงล้อมของดีมอยดีมอยก็คือปีศาจของครูเนี่ยนะ อันนี้นะครูเล่าให้ฟังไอ้ Man Slayer อ่ะคือคือระหว่างที่ดีมอยมันกำลังบีบวงเข้ามาแล้วมันกำลังจะกินออนอยู่แล้วเนี่ย Man Slayer ค่ะก็ส่งเสียงคล้ายคนเขย่าลูกแซกนะแล้วก็มาถึงก็จับผมออนเนี่ยรวบไปข้างหลังแล้วที่ที่หูของออนอ่ะก็จะมีปานอยู่นะคะครูอ่านตรงนี้ให้ฟัง สัตว์สยองจากนรกตัวที่คร่อมอยู่บนร่างบางส่งเสียงคล้ายเสียงคนเขย่าลูกแซกรัวเร็ว ตอนนั้นเองที่อรำพารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงผ่านอากาศ ครู่หนึ่งที่เธอรู้สึกว่ามันจงใจตกกระทบปานดำที่ดูเหมือนจะสั่นสะท้านจนร้อนฉ่าแทบจะระเบิดแล้วอยู่ๆปานดำของเธอก็ส่งเสียงคล้ายคนเขย่าลูกแซกออกมาราวกับมันกำลังสื่อสารกับเจ้าสัตว์นรกเหล่านั้นอยู่ เพียงเท่านี้พวกมันทุกตนก็หันหลังและเดินกลับเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำอย่างสงบคืออีพวกดีมอยเนี่ยพอได้ยินได้ยินเสียงปานดำของของออนเนี่ยส่งเสียงเหมือนเขย่าลูกแซกเนี่ยนะ อีพวกนี้เลิกลาไงวงแตกดีมอยก็ต่างแยกย้ายทางใครทางมันไม่มาลุมล้อมออนอีกเลยแล้วจบฉาก จบฉากแค่นี้ค่ะทั้งที่ครูบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครูไม่บอกครูจบฉากแค่นี้เอาไว้ให้สงสัยฉากถัดไปครูขึ้นต้นค่ะ ฉากถัดไปครูขึ้นต้นอย่างนี้ค่ะว่านาฬิกาบอกเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น แล้วแต่อรลัมพายังนอนไม่หลับเธอได้แต่นั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะในห้องพักหญิงอันเงียบสงบหน้าจอโน้ตบุ๊กแสดงภาพวาดผนังถ้ำที่เธอค้นเจอเมื่อคืนคนอ่านจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่บอกอะไรอยากรู้คนอ่านต้องอ่านต่อถูกปะอ่านต่อแล้วก็จะรู้ว่าเอ่ออรลัมพาเนี่ยก็คือเริ่มเล่าเล่าภาพวาดอะที่ที่เห็นในผนังถ้ำว่าจริงๆแล้วพูดถึงที่มาที่ไปของไอ้พวกดีมอยพวกนี้นะ แล้วจนสุดท้ายด็อกเตอร์มณีฉายนางคือใครใช่ไหมด็อกเตอร์มณีฉายคือตัวโกงที่แฝงตัวมาในรูปแบบของเจ้านายของอรลัมพา ของนางเอก ทีนี้ ตอนจบเนี่ยคือด็อกเตอร์มณีฉายเดินเข้ามาแล้วครูก็ถึงมาคลายปมไอ้ฉากเนี้ยเลยนะ ว่าเรื่องของเรื่องแล้วเนี่ยดีมอยเนี่ยมันเหมือนมันมามันมาอยู่ในโลกนี้นานแล้วแล้วมันกินคนไม่เลือกจนสุดท้ายมนุษย์เนี่ยต้องทำข้อตกลงกับมันที่แบบว่าจะหาคนน่ะนะมาให้มันกินเหมือนบูชายัญน่ะแต่ทีนี้ปัจจุบันมันไม่มีใครมาสละตัวเองบูชายัญแล้วไงน่ะเขาก็เลยต้องสร้าง Man Slayer ขึ้นมาโดยที่เอา ดี เอ็น เอ ของดีมอยบางส่วนมาใส่ในร่างของมนุษย์อะแล้วมันทำให้เกิดเป็นปานดำที่ส่งเสียงคล้ายเสียงเขย่าลูกแซกเพื่อที่จะสื่อสารระหว่างดีมอยกับ Man Slayer ได้แล้ว Man Slayer เนี่ยก็จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมโดยที่พ่อของนางเอกเนี่ย
ส่วนเรื่องมัน จะเป็นยังไงมันจะไปเกี่ยวกับนางเอกได้ยังไงก็ ไปตามกันใน Man Slayer นักล่ามนุษย์ค่ะ
ก็เป็นแมนหลายคนอาจจะคิดว่า trick เนี่ยที่ครูมาบอกกับพวกเราเนี่ยมันเอ่อเป็น cliffhanger หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครดูที่ครูสอนเขียนบทความอะนะที่ครูใส่เสื้อสีดำลายๆสีน้ำตาลอะอันนั้นนะนะครูพูดถึง cliffhanger แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้เรียก cliffhanger หรือเปล่าคะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ cliffhanger เนี่ยในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้เล่มนั้นนะนะ ครูอ่ะได้ตั้งชื่อ cliffhanger เนี่ยครูตั้งชื่อภาษาไทยของครูเองแหละว่าการปิดฉากแบบค้างการกระทำทำไมครูถึงได้ตั้งชื่อนี้ครูตั้งชื่อว่าการปิดฉากแบบค้างการกระทำเพราะ cliffhanger มันมีลักษณะคือการกระทำอยู่ฉากหนึ่งแล้วตัดฉากเพื่อที่จะเอาผลลัพธ์ไปไว้ในอีกฉากหนึ่ง cliffhanger จะเป็นอย่างนี้ค่ะทันใดนั้นเองเขาก็หยิบธนูขึ้นมาและง้างคันธนูออก ศรปล่อยศรออกไปศรเนี่ยพุ่งขึ้นแตะฟ้าและ อะไรนะ พุ่งทะยานลงมา แล้วมันต้องเกิดผลคือไปปักไอตัวร้ายใช่ไหมแต่เราตัดจบ เราตัดจบฉากแค่นี้แล้วขึ้นฉากใหม่ศรพุ่งลงมาใกล้จะโดนตัวร้ายแต่ใดในทันใดนั้นเองเปรี้ยงเสียงกึกก้องกัมมนาทดังขึ้น ปรากฏกลายเป็นเกราะ แก้วอันใหญ่ครอบตัวไอตัวโกงไว้อย่างเงี้ย คุณเห็นป่ะนี่คือ cliffhanger ทำไมเราถึงทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้เพราะว่าใช่หนึ่งคืออยากให้คนอ่านอ่านต่อสองคือเอ่อมันช่วยหมกเม็ดผลลัพธ์อะ ที่เรายังไม่ต้องการบอกในทันที อ่ะคุณลองคิดดู อะไรนะ ธนูพุ่งพระเอกง้างธนูปล่อยธนูไปธนูพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ลงมาโดนตัวโกงตายเนี่ยคุณเขียนได้เลยถูกเปล่าแต่ถ้าธนูพุ่งมาแล้วก็มาถึงใกล้จะโดนตัวโกงและมีอะไรบางอย่างมาขัดขวางอ่ะอันเนี้ยเราปัดไปเป็น cliffhanger ได้นะเหมือนกับเราหมกเม็ดผลลัพธ์เอาไว้อะให้แบบว่าคนอ่านเนี่ยไปรู้ในอีกฉากนึงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฉากมันต้องต่อกันสนิทนะ เทคนิคการเขียน cliffhanger เนี่ยครูให้เอาไว้อย่างละเอียดเลยนะในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่นได้ค่ะแต่แต่อันนี้ไม่ใช่นะที่ครูให้ในคลิปนี้ไม่ใช่ cliffhanger เพราะการกระทำและผลของการกระทำมันเกิดแล้วในฉากนี้อ่ะคุณดู คุณดูนะ อี ไอดีมอยเนี่ยในถ้ำดีมอยเนี่ยนะมันกำลังจะกินนางเอกถูกเปล่าแล้วมันต่อสู้กันนางเอกแพ้แต่สุดท้ายมันเลิกลา แสดงว่าการกระทำการกระทำคือการต่อสู้ผลเกิดแล้วคือนางเอกแพ้แล้วพวกมันเลิกลาไปเองทั้งการกระทำและผลของการกระทำเกิดขึ้นในฉากนี้ แต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากที่สองอ่ะมันคือคำตอบมันเหมือนกับว่าอันเนี้ยฉากเนี้ยฉากหนึ่งสงสัยฉากสองตอบฉากหนึ่งสงสัยฉากสองตอบแต่ในฉากหนึ่งที่เป็นความสงสัยเนี่ยมันมีทั้งการกระทำและผลลัพธ์ของการกระทำอยู่ในฉากนี้จบแล้วในขณะที่ cliffhanger เนี่ยมันฉีกออกการกระทำอยู่ฉากที่หนึ่งผลของการกระทำอยู่ฉากที่สองเนี่ยคือความแตกต่างนะคะสำหรับ เทคนิคเนี้ยนะครูขอตั้งชื่อของครูเองว่าเป็นการเปลี่ยนฉากแบบตัดความคิดแล้วกันนะจะได้ว่าตรงข้ามกับ cliffhanger ที่ครู ตั้งชื่อว่าการเปลี่ยนการปิดฉากแบบค้างการกระทำอันนี้ไม่ใช่ค้างการกระทำแบบมันมันปัดความคิดออกไปให้มันไปอยู่ในฉากที่สองเลยนะคะทีนี้ครูให้ trick เลยแล้วกันนะ trick ที่หนึ่งก็คือว่าตัวการกระทำนั้นน่ะหมายถึงว่าไอ้ตัวเงื่อนปมความสงสัยที่เราใส่ไว้ในฉากแรกมันต้องเข้มข้นมันจะเป็นความสงสัยที่แบบเบาบางเงี้ยไม่ได้มันต้องมีความเข้มข้นเจ้มจนไม่หมดความเข้มข้นดูจากอะไรความเข้มข้นดูจากตำแหน่งของเรื่องอะตำแหน่งหมายความว่าอะไรอย่างเช่นถ้ามันเป็นช่วงที่เพิ่งจะ แสดงปมขัดแย้ง คือตอนแรกในจุดเริ่มต้นของเรื่องอะค่ะ เราจะต้องเป็นช่วงวางภูมิหลังมีปมมีปมขัดแย้งใช่เปล่า แล้วมันจะมีช่วง raising action คือดันดันตัวของการกระทำเนี่ยขึ้นไปถูกเปล่า แล้วพอพอการดันดันการกระทำขึ้นไปอะค่ะ ในแต่ละช่วงอะในการดันการกระทำนะ มันจะมีจุดที่เราเรียกว่าเป็น tension คือจุดที่ตึงเครียด ที่ตึงเครียดที่สุดของเรื่องก็ได้ หรือตึงเครียดที่สุดของพล็อตรองก็ได้ อันเนี้ยนะคะคุณสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้เลย สรุปนะ trick นี้ถ้าคุณอยากจะเขียนแบบนี้บ้างหนึ่งฉากมันต้องเข้าสู่ความเข้มข้นเม่มมนเจ้มจนน่ะคือมันต้องอยู่ในจุดของ tension ที่สูงที่สุดนะคะ เทคนิคข้อที่สองนะก็คือการกระทำมันนั้นนะที่เรา มันจะมีฉากแรกที่การกระทำกับผลของการกระทำเกิด แต่ว่าเกิดแล้วสงสัยถูกปะแล้วคำตอบมาอยู่ในฉากที่สองอย่างนี้เนี่ยนะคะการกระทำตรงเนี้ยการกระทำและผลของการกระทำตรงเนี้ยค่ะ เทคนิคข้อสองมันต้องก่อความสงสัย มันต้องเป็นการกระทำที่ก่อความสงสัยอะอย่างในเรื่องของครูคุณจะเห็นได้ว่าอยู่ดีๆดีมอยมันมามันมาล้อมแล้วว่ามันจะกินแล้วว่าแต่พอมันได้ยินเสียงลูกแซกออกมาจากปานของนางเอกเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ อยู่ดีๆมันแยกย้ายกันออกไป แล้วในเวลาที่มันแยกย้ายกันกันออกไปอ่ะ คนอ่านจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยคือคำถามคุณจะเห็นคุณเห็นได้ว่า คุณจะเห็นได้ว่าผลการกระทำและผลเกิดและจบในฉากนี้ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะไอ้ผลของฉากนี้แหละ มันก่อตั้งคำถามขึ้นมาในใจคนอ่าน แล้วเวลาตอบไปตอบในฉากถัดไปนะคะ ดังนั้นเทคนิคข้อที่สามการจบแบบนี้ค่ะ มันจะต้องเป็นการส่งต่อฉากและรับลูกฉากแบบติดกัน คุณอ่านนี้นะ ดูนะ ฉากเนี้ยสงสัยในทันใดนั้นคุณต้องตอบ ครูปิดฉากอย่างนี้ ครูปิดฉากว่า เพียงเท่านี้ พวกมันทุกตนก็หันหลังและเดินกลับเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำอย่างสงบ นี่คือนี่คือปิดฉากใช่ปะเราปิดฉากเนี่ย มันทำประโยคนี้เลยนะ มันทำหน้าที่ส่งต่อ มันทำหน้าที่ส่งต่อ ส่งต่ออะไร ส่งต่อคำถาม ส่งต่อความสงสัย แล้วในฉากเนี้ยนะ มันจะต้องมีการรับลูก คือมันตอบ มันตอบแต่ว่ามันไม่ได้ตอบในต้นเรื่อง คุณจะเห็นได้ว่าเปิดมาเนี่ย ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นอนแล้วแต่อรภายังนอนไม่หลับ นี่คือเริ่มต้นฉากที่สองถูกปะฉากเนี้ยถูกปะดังนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องตอบในทันทีที่ขึ้นต้นฉาก คุณตอบกลางฉากก็ได้แต่คุณต้องตอบในทันที ในทันทีหมายความว่าฉากเนี้ยถาม ฉากเนี้ยสงสัย ฉากเนี้ยตอบ คุณจะมาเป็นฉากนี้สงสัย อีบ้าอีบออีบ้าอีบอแล้วค่อยตอบอย่างเงี้ยไม่ได้ผู้จบฉากนี้ว่าพวกดีมอยก็แยกย้ายกันกลับไปอย่างสงบ คนอ่านสงสัยเฮ้ยทำไมมันทำงั้นวะ คนอ่านสงสัยแหละถูกไหม แล้วครูก็โผล่มาอะไรพ่อแม่รักกันยังไง ด็อกเตอร์มณีฉายมีแฟนไหม เรื่องรักโรแมนติกรักโรแมนติกแล้วค่อยมาตอบอย่างเงี้ยในฉากที่หกที่เจ็ดนับจากฉากเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ถามแล้วมันต้องตอบเลยเพราะอันเนี้ยมันเป็น tension แล้วมันเป็นจุดที่เครียดที่สุดของเรื่องลองแล้วในในฉากที่ประชิดติดพันกันนั้นน่ะต้องตอบในทันทีสำหรับผู้ที่อยากเขียนนิยายแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะแต่ละฉากมีอะไรบ้างมีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วต้องเขียนยังไงต้องส่งรับกันยังไงหรือว่าในแต่ย่อหน้าต้องเรียงประโยคร้อยเรียงกันยังไงแต่ละย่อหน้ามีความเชื่อมโยงกันยังไงคุณเขียนไม่ได้ไม่เป็นเรียงประโยคไม่ถูกจะหลดปากกาคำแรกไม่รู้เขียนอะไรรวมไปถึงการมองภาพรวมของเรื่องทั้งเรื่องคุณคิดไม่ออกว่าคุณจะเขียนอะไรครูมีทริคให้นะเป็นทริคที่เหมือนเป็นสูตรเลยอะเป็นขั้นตอนหนึ่ง สอง สามคุณตามทำตามขั้นตอนนะคุณทำได้แน่นอนค่ะในหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ค่ะคุณซื้อหนังสือเล่มหนึ่งแค่ความรู้มันก็เกินราคาแล้วแค่ความรู้นี่ก็แบบครูเขียนไปขนลุกไปคุณรู้ป่ะถ้ามีคนมาบอกครูอย่างนี้นะครูไม่งมโข่งเป็นสิบปีหรอกคุณโชคดีขนาดไหนที่มีคนที่ทำได้แล้วผ่านจุดนั้นมาแล้วนะ มาสอนคุณมาบอกคุณมาให้วิธีการกับคุณคุณโชคดีมากคุณไม่ต้องไปเสียเวลาชีวิตสิบปียี่สิบปีเรียนรู้คุณแค่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเอาไปลงมือทำซะความฝันของคุณเป็นจริงได้แน่นอนความฝันของคุณมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วเนี่ยมันอยู่เนี่ยอ่ะคุณจะเอื้อมไหมล่ะ แค่เอื้อมเดียวเล็กๆไปจับมันอะแล้วคว้ามันมาเป็นของคุณอะคุณก็ทำได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเล่มนี้ครูบอกเลยว่าเป็นหนังสือแห่งการให้จริงๆให้ทั้งความรู้ให้ทั้งวิธีการให้ทั้งขั้นตอนให้ทั้งทริคให้ทั้งสูตรการเขียนสำหรับคนเขียนไม่เป็นมีสูตรให้เลยเนี่ยนะแถมให้คูปองอีกคูปองส่วนลดเรียนเขียนกับครูโอ้ยสุดยอดยิ่งกว่าสุดไม่มีอะไรจะสุดกว่านี้แล้วค่ะ
เปิด pre-order แล้ววันนี้ถึงเดือนสิงหาคม หกหก นี้นะคะ ซื้อในโปรกรกฎานี้ถูกกว่า โปรวันอักษรไทยมีให้เลือกด้วยกัน สิบสาม โปรมีอีบุ๊กที่แจกนะคะ สิบสอง รายการค่ะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีจ้าบ๊ายบายโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จเป็นนักเขียนสมประสงค์ทุกประการเลยค่ะ ไปแล้ว